ไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของสาวงามที่เราแต่งตั้งวันนี้นะครับ คือผมเนี่ยรับบทซีดีเนี่ยปีนี้เป็นปีแรก เพราะฉะนั้นผมขอกำลังใจจากพี่น้องที่เราจะแต่งตั้งวันนี้นำสิ่งนี้ไปบนเวทีระดับประเทศให้เป็นที่รู้จัก
น้องมิ้วค่ะ เธอเป็นสาวพะเยาโดยกำเนิด เธอใจหรือว่าน้องมิ้วค่ะ และโอกาสนี้ค่ะ บ้านเกิดมาสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม มาชื่นชมประวัติศาสตร์ มาทานอาหารพื้นบ้าน มาใช้ชีวิตชนบทได้เต็มที่ ด้วยจังหวัดพะเยาค่ะ เต็มเปี่ยมไปด้วยผู้คนที่จิตใจ เรียนเชิญท่านมอบ เรียนเชิญสวมมงกุฎค่ะ
Me from hell, bring me back again. Play me the classics, something romantic. Dreamed of a summer face, someone who feels like a holiday.
แล้ววันนี้มิวก็อยากจะขอบคุณ ครอบครัวที่เป็นแรงผลักดันมิวมาเสมอ มิวขอบคุณทีม Organize KA.
วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ แล้วก็เราจะเฟ้นหาสาวงามตัวแทนของจังหวัดพะเยานะครับ เพื่อไปบนเวทีของนางสาวไทยระดับประเทศ เพื่อไปเผยแพร่วัฒนธรรมศิลปะของจังหวัดพะเยานะครับ ให้เป็นที่รู้จัก โดยการเราจะใช้แพลตฟอร์มในการประกวดนะครับ ในการเผยแพร่ให้คนรู้จักได้ว่ามาเที่ยวในจังหวัดพะเยาเรามากขึ้น แล้วก็ให้ชาวจังหวัดพะเยาของเราเนี่ยต้อนรับแขกที่จะมาเที่ยวของเรา แล้วก็ให้เป็นอีกซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งนะครับ ที่จะให้ดึงดูดให้คนมาเที่ยวที่จังหวัดพะเยาของเรามากขึ้นนะครับ ยังไงก็ฝากให้ชาวพะเยาของเราช่วยเป็นประชาสัมพันธ์ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องที่จะเป็นตัวแทนของจังหวัดพะเยาไปสู่เวทีระดับประเทศอีกต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ